สวัสดีครับผมวันนี้ ผมจะมาแนะนำทีวีมือสองเกรด A ที่ทางร้านจัดทำแล้วก็นำเข้ามาครับผมก็เป็นทีวี 32 นิ้วอนาล็อกยี่ห้อ SAMSUNG ครับจะมียี่ห้อคือยี่ห้อ LG SAMSUNG JVC ยี่ห้อ SONY ลูกค้าสามารถ สอบถามเราแล้วก็สั่งซื้อได้ครับ ราคา 3,190 บาทครับผมตัวนี้ประกันให้ 3 เดือนครับผม ส่วนการแพ็คของนั้นเราจะทิ้งท้ายว่าเราจะแพ็คยังไงครับผมตัวนี้ก็ฟังก์ชันก็มี เราจะแถม รีโมทใหม่ 1 ตัวครับนี่ครับ แล้วก็ถ่านพร้อมใช้งาน สาย HDMI 1 เส้น ครับผม ส่วนการใช้งานก็ เปิดปิด แบบนี้ครับลองตัวนี้ ครับ แล้วก็เลือก มีฟังก์ชันการเชื่อมต่อได้เลย ทีวีจะเลือกเป็นอะไรก็แล้วแต่เรา สวยงามสินค้าก็ออบดี้เดิมๆครับสวยงามครับ สินค้ารับประกัน3 เดือนนะครับ โอเค อันนี้ผมต่อเป็นคอมพิวเตอร์